หมดตัวตนก็หมดเรื่องผูกพัน ภิกษุทั้งหลาย สาวกของพระอริยเจ้า ผู้ได้สดับแล้ว ได้เห็นบรรดาพระอริยเจ้า เป็นผู้ฉลาดในธรรมของพระอริยเจ้า ได้ถูกแนะนำในธรรมของพระอริยเจ้า ได้เห็นหมู่สัตบุรุษ เป็นผู้ฉลาดในธรรมของสัตบุรุษ ได้ถูกแนะนำในธรรมของสัตบุรุษ ท่านย่อมไม่ตามเห็นรูปโดยความเป็นตัวตน ทั้งไม่ตามเห็นว่าตนมีรูปด้วย ไม่ตามเห็นว่ารูปมีอยู่ในตนด้วย ไม่ตามเห็นว่าตนมีอยู่ในรูปด้วย ท่านย่อมไม่ตามเห็นเวทนาโดยความเป็นตัวตน ทั้งไม่ตามเห็นว่าตนมีเวทนาด้วย ไม่ตามเห็นว่าเวทนามีอยู่ในตนด้วย ไม่ตามเห็นว่าตนมีอยู่ในเวทนาด้วย ท่านย่อมไม่ตามเห็นสัญญาโดยความเป็นตัวตน ทั้งไม่ตามเห็นว่าตนมีสัญญาด้วย ไม่ตามเห็นว่าสัญญามีอยู่ในตนด้วย ไม่ตามเห็นว่าตนมีอยู่ในสัญญาด้วย ท่านย่อมไม่ตามเห็นสังขารโดยความเป็นตัวตน ทั้งไม่ตามเห็นว่าตนมีสังขารด้วย ไม่ตามเห็นว่าสังขารมีอยู่ในตนด้วย ไม่ตามเห็นว่าตนมีอยู่ในสังขารด้วย ท่านย่อมไม่ตามเห็นวิญญาณโดยความเป็นตัวตน ทั้งไม่ตามเห็นว่าตนมีวิญญาณด้วย ไม่ตามเห็นว่าวิญญาณมีอยู่ในตนด้วย ไม่ตามเห็นว่าตนมีอยู่ในวิญญาณด้วย ภิกษุทั้งหลาย สาวกของพระอริยเจ้า ผู้ได้สดับแล้วเช่นนี้นี่แล เราตถาคตย่อมเรียกผู้นั้นว่า ไม่ถูกผูกพันด้วยเครื่องผูกพันคือรูป ไม่ถูกผูกพันด้วยเครื่องผูกพันคือเวทนา ไม่ถูกผูกพันด้วยเครื่องผูกพันคือสัญญา ไม่ถูกผูกพันด้วยเครื่องผูกพันคือสังขาร ไม่ถูกผูกพันด้วยเครื่องผูกพันคือวิญญาณ ไม่ถูกผูกพันด้วยเครื่องผูกพันใดๆ ทั้งภายใน ภายนอก เป็นผู้มีปกติมองเห็นฝั่งนี้ คือวัฏสงสาร เป็นผู้มีปกติมองเห็นฝั่งโน้น คือนิพพาน เราตถาคตจึงกล่าวว่า สาวกของพระอริยเจ้าผู้นั้น เป็นผู้หลุดพ้นแล้วจากทุกข์ ดังนี้แล